โอกาสปีใหม่นะครับ
เออ
คือโดยปกติแล้วนะครับนกพงศกรนี่บ่ค่อยได้เล่นเพจหรือว่าบ่ค่อยได้อัดคลิปนะครับ ซึ่ง
เออ
โอกาสนี้มันเป็นโอกาสที่ดี ซึ่งเห็นพี่น้องมักในคอนเทนต์หรือว่าต่างๆที่นกอัดกับพนันแพร่ลงนะครับวันนี้มื้อนี้ได้ถือโอกาสเลยว่าวิสาลาจังน้อยนะครับก็คือไปซื้อของขวัญปีใหม่มาให้เพิ่นนะครับพี่น้องครับว่า
เออ เออ เออของขวัญปีใหม่บุ้ย
ปกติเราเราเป็นคนป่วยดูนะครับก็เลยไปซื้อรังนกมาให้เพราะว่าอ่าก็ต้องแค่นี่
เออ เออ
สองอาทิตย์เขาลงบาททีนึงพี่น้องแต่ว่าครั้งเขาได้กินแบบ
ต้องต้องแนวกินมีแนวกินบำรุง
บำรุงครับเพราะว่าอ่า
เออ
ทุนทุนยอดแล้วก็คือรังนกนี่แหละพี่น้องนะครับแต่เห็นถ้าเสื้อไปเอาไปให้กันยุนะครับผม
เออ
พี่น้องนี่ล่ะเออ แล้วมาจากรถก็มันเสียงดัง
เซียนว่าอย่างไร เซียนว่าอย่างไรของขวัญปีใหม่เถอะ
วันนี้ อ่าพ่อพ่อได้ว่าอาจจะมานั่งแค่นี่ล่ะลงอ่าเพจพี่น้องสามารถ
เออ
มาในคอนเทนต์บัดนี้มันจะอายได้มาเออเป็นโอกาสดีกับมีสาระนิดน้อยนะครับ
อันนี้มีสาราป่ะนี่
แม่นถึงเห็นสุขภาพไม่ค่อยดีเขาก็ต้องกินเนื้อบำรุงเลยจังหน่อยสองอาทิตย์ของโรงพยาบาลตัวนึง อะไรอาจจะได้ซื้อรังนกมาให้
ยันบ่ได้นะ ยันบ่ได้
ซื้อรังนกมาให้แต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบว่าหรูหราเป็นกระเช้าดอกเพราะว่ากระเช้าซื้อมาแก่กันได้กินคือเขาไหมปะ
แม่นแม่นแม่นมีแต่มีแต่กล้อง
นั่นแหละ
อืม
แม่มีแต่กองอะไรวันนี้ก็ได้ว่าเออบำรุงซะผมก็ไปกระดูแลจากของ
ครับ
เออเอาสวัสดีปีใหม่สุขภาพแข็งแรงเด้อร่ำรวยเงินทองคิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนา เด้อ
มันมีแต่กล้องคือเบาเลย
พอละ
กำลังนกกันละก็เอาไปบำรุง
แอน
เบาอย่าเบาไปเลย
เดี๋ยวพอ
อย่าง
แย่งก่อน
รังนกของแท้เลยของแท้เลยดิตอนนั้น
กินแบบไหน
ฮะ แต่รังนกเนี่ย
แบบไหนล่ะ
เจ้าไม่เคยเห็นวิธีเฮ็ดดิ เขาเอาไปต้ม
มันเป็นกระปุกดิ
โอ้ยไอ้ซุ่มกระปูมันสกัดออกมาแล้วจักว่าเขาไปผสมอีหยังแน่เด้
เออ เออ
กินแตะบ้าอันแบบนี้ถ้าเขาเอาไปต้มแบบกินเปรี้ยวๆได้นี่มันสิได้เขากัน
เออ
แม่นมันบำรุงก็กันนี่กันนั่น
แช่เย็นแบบไหน
สารอาหารไม่ใช่ดีเลย
กาบ่ได้กาบ่ได้แช่เย็นกาเขาต้มเอาน้ำมันไปแช่ดิ
เอาไปต้มก่อน เออต้มมะนาวมันแหม
แม่น เอา
ต้องต้มมะนาวมันดิ
ลวกกินครับแค่นี้เนี่ย
เออ
ถุงใส่ไหม ถุงเซเว่นย่างดี
เขาต้มหมดดี
เออ
ต้ม
ว่านะเขาบ่ต้มนะ
ปกติซุ่มเอาชอบเอาเอากระเซ้าไปหั่นให้กันมันเก็บความสวยงามในกันนั้น
เออ
อันนี้นี่คือของแท้เป็นรังนกของแท้
เออ
เขาบ่ต้ม
เสร็จสมบูรณ์ สังเกตจากขี้ก็ได้หาไหม
กินข้าวอะไรเลย
แม่น
เขาไม่ได้ต้มดอกเจ้าต้มไปเลยเบิ่งเงิน
เขียน